สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไผ่แบบลำเป็นหน่อเล็ก ถ้าไม่หักมันก็จะทีแบบนี้ค่ะ ทีมาก ต้องหัก ต้องหักหน่อไม้กิน ถ้าไม่หักมันจะทีแบบนี้ ข้างในนี้มุดเข้าไปไม่ได้เลย เพราะว่าแทรกตัวเข้าไปไม่ได้ค่ะ เวลาเดินมาดูก็จะมีหน่อไม้อยู่เกิดอยู่ตามเนี้ย มันจะดูได้ดูออกง่ายค่ะว่าเป็นหน่อไม้ ถ้าไม่ได้เก็บ หน่อไม้นั้นมันจะสูงเป็นลำไผ่ ชูสลอนเลย แล้วแหวกให้ดูข้างใน เห็นไหมคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้เก็บ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันไม่มีหนาม แต่ว่าแขนงไผ่เนี่ย ม-มันแห้งเนี่ย มุดเข้าไปเก็บเนี่ย กลัวที่สุดคือแขนงไผ่ทิ่มตา มันแห้ง เสียดายมาก มันหักไม่ทัน มันพอมันถี่แล้วหน่อไม้มันจะหน่อเล็ก โหถ้าเอาแพนด้ามาปล่อยตรงจุดนี้แพนด้าคงชอบนะ <laughs> เพราะแพนด้าชอบ ชอบใบไผ่ เป็นแบบนี้แหละค่ะ ไหนดูตรงนี้ที่ นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ มันถี่มาก นู่นน่ะ แล้วที่มองเห็นที่ว่างอย่างนั้นแหละค่ะ มุดเข้าไปหักหน่อไม้ มันจะอยู่แบบนั้น ไปดูตรงนี้บ้าง เขาถึงบอก บางหลายจุดอย่างเช่นตามป่าเนี่ย รัฐนี้ไม่ให้ปลูกไผ่ เพราะว่ามันลามเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยลามมาเป็น เป็นทิวไผ่ทิวยาว ทิวยาวเลยไหนลองดูตรงนี้สิ นั่น เหมือนกัน มุดเข้าไปยากมาก ดูสิ น่าเสียดาย ไผ่แห้งก็มี เวลามองเห็นหน่อไม้แล้วเอื้อมมือไม่ถึงโมโหมากเสียดายมาก <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ไม่ได้ลงคลิปเห็ด ก็ชมคลิปอื่นๆไปก่อน ไผ่ ไผ่เกิดจาก ดูสิ เออ ถ้าเป็นอย่างตรงจุดเนี้ย หักได้สบายมาก เพราะมันห่าง หมาไอค่ะ เป็นหน่อเล็กๆ เท่ากับนิ้วหัวแม่มือ อร่อยนะ ไผ่ทิวเนี้ยหน่ออร่อย ต้มกินกับน้ำพริกก็อร่อย เวลาแกงไม่ต้องต้มน้ำเลย เพราะว่ามันไม่ขม คือพอน้ำเดือดแล้วก็คือแกงได้เลย ไม่ต้องต้มน้ำทิ้ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ